สวัสดีครับ มื้อนี้ครับผมได้คุยกับพี่แข พี่แขครับ เพิ่นมักฝันเกี่ยวกับ เอาศพไปเผา เกี่ยวกับพาศพไปเผา แทบจะทุกครั้งเลยนะ ผมก็เลยถามว่า ถูกเลขแน่บ่แต่ละมื้อนี่ แกว่างวดที่ผ่านมาเมื่อกี้ครับพี่แขแกบอกแกบอกว่าแกถูกเลขสี่หนึ่งครับเลขบน มื้อนี้เพิ่นฝันอีกเดี๋ยวเลย ข่อยฝันว่าข่อยได้ไปส่งศพอีกแหละ แต่ละงวดแต่ละงวดข่อยก็ฝันเกี่ยวกับศพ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  ชีวิตจริงครับ อยู่ในบ้านนอกเนาะบ้านนอกเราเนี่ยคือไม่ทำอะไรหรอก ถ้าหากว่ามีงานนะส่วนใหญ่ก็คือนี่แหละงานศพ งานศพแล้วก็งานศพ แล้วก็พา ไปส่งสการ พานำศพไปเผาส่งศพไปเผา นี่คือความฝัน ล่าสุดไม่กี่วันที่ผ่านมาครับ พี่แขเพิ่นบอกว่าเพิ่นน่ะ ได้ <coughs> แห่ศพไปเผา แห่ศพไปเผา แล้วก็ตัวเองมาฝันเนี่ยมาล่าสุดนี่มาฝัน แต่ในความฝันนี่คือ บ่ฮู้หรอกว่าผู้ใดตาย แต่ฮู้แต่ว่าคนหลายหลาย ข่อยย่างจนเมื่อยเลย ข่อยย่างจนเมื่อยกว่าจะฮอดวัด ไกลมาก จักศพผู้ใดคนคือมาหลายแห่งแท้ว่าซั่น อันนี้คือความฝันของพี่แขเด้ เพิ่นเล่าความฝันให้ผมสั้นน่ะ ฟังอ่ะสั้นๆครับผมก็จะพยายามบอกความฝันให้ผมบอกความฝันของพี่แขเนี่ยให้ทุกคนได้ฟังแบบ ยาวๆ เนาะผมก็จะหาวิธีเอ๊ะจะได้เนาะสิบอกยาวๆให้ได้เนาะ แกพูดความฝันให้ผมฟังสั้นมากนะ บ่ฮอดพอสองนาทีครับ มันก็เป็นความสามารถของผมแหละว่าผมสิบอกจะได้ต่อไปนี่ <coughs> เดี๋ยวขออนุญาตเล่าความฝันให้จบก่อน เดี๋ยวอีกหลังจากนั้นเดี๋ยวผมสิหาวิธีบอกจนจบเอง คือพี่แขครับ ปกติอยู่บ้านนอกเนี่ยคือเวลาคนตายเนาะ จะแห่ศพไปเผา ไม่กี่วันเมื่อกี้คือพี่แขแกก็แห่ศพไปเผาครับแล้วก็หลังจากนั้นคือแกก็มาฝันฝันว่าแกนี่ได้แห่ศพไปเผาอีกแล้วครับ หรือทุกครั้งที่ว่าแก ไปเผาศพแล้วศพมาเข้าฝันบอกเลขหรือเปล่า ก็บ่แน่นะครับ ได้ทำให้แกได้โชคนะ แกก็ไม่ได้ถูกหวยบ่อยๆหรอกครับนานๆแกจะถูกที แต่ว่าถูกนี่คือแกก็ถูกเยอะเหมือนกันนะแกบอก เมื่อเมื่อกี้ครับเสียดายมากเลยศูนย์สี่หนึ่ง ถ้าหากว่าแกซื้อศูนย์สี่หนึ่งแกจะ พอได้เงินมา แกฝันว่า แกเห็นคนตายอายุสี่สิบเอ็ดปี แกไม่ได้ใส่ศูนย์สี่หนึ่งแกเสียดายมาก แต่พอเลขออกศูนย์สี่หนึ่งนี่แกอยากจะร้องไห้ครับอยากจะร้องไห้ แต่มื้อนี้ครับ เพิ่นว่าฝันเพิ่นว่าฝันว่าเพิ่นเนี่ยได้แห่ศพไปเผา ซึ่งคนตาย พี่แขไม่รู้จัก แต่ที่รู้คือเขาเขียน เขาเขียนชื่อเขียนรูปเขียนอายุไว้ ข้างหลังข้างหลังอ่า โลงศพ แกก็เดินตามหลังแกก็เลยเห็นเห็นอายุเห็นอะไรครับ คนที่ตายครับอายุเจ็ดสิบ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเอ็ดปีนี่แหละเจ็ดสิบย่างเจ็ดสิบเอ็ดนี่แหละ เขียนไว้เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่ง นี่คือตัวเลข เหมือนเดิมครับ ถ้าซื้อ อย่าลืมซื้อสี่หนึ่งหรือศูนย์สี่หนึ่งครับเมื่อกี้เห็นบ่ แกเจ็บใจมากเลยแกซื้อแค่สี่หนึ่งแกไม่ได้ซื้อศูนย์สี่หนึ่ง งวดนี้ครับอายุเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่ง แกซื้อเลยครับ ซื้อ ศูนย์เจ็ด หรือศูนย์เจ็ดหนึ่งเนี่ยซื้อเลยแบบนี้ แต่หากว่า เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเอ็ดปีเนี่ยพศนี่คือสองสี่เก้าเจ็ด สองสี่เก้าเจ็ด คือพี่แขเพิ่นบอกว่าเพิ่นอ่ะยืนข้างหลังตอนที่เขาแห่ศพ แล้วรูป ที่ว่าเขาเอารูปตั้งน่ะ จะเขียนคำว่า เจ็ดศูนย์ขีดเจ็ดหนึ่ง แล้วก็สองสี่เก้าเจ็ด นี่คือตัวเลขที่พี่แขแกเห็น ก็ลองมาครับ เราบอกว่า บ่ฮู้ดอกเด้อว่าฝันจั่งใดแต่ว่าทุกครั้งที่ฝันก็ฝันลักษณะประมาณนี้ว่าซั่น นี่คือเป็นความฝันของพี่แข จบแล้วครับ จบแล้ว บ่ยาวเอาตัวเลขไปเลย นะครับ แต่ถ้าหากว่าทุกคนว่า โอ้ฝันสั้นแต่เนาะผมคิดว่าบางคนอ่ะฝันสั้นกว่านั้นก็มีนะอย่างที่ว่าทุกคนฝันสั้น สั้นบ่สั้นก็บ่ว่ากันครับขอให้เลขมันเข้าสามตัว ผมกับภาวนาครับให้เลขมันแบบ เอาออกตรงๆเนาะออกตรงเลย เดี๋ยวผมขอพยายามคิดก่อนว่าผมสิบอกหยังต่อว่าผมฮู้ว่าสิบอกหยังต่อละเพราะว่า บางเทื่อก็ถ้าหากว่าผมเอาความฝันของแต่ละคนครับ สองคนเนี่ยมารวมกันต่อคลิปเนี่ย เลขหลายครับมันจะเป็นกลายเป็นเลขหลายบางคนก็สับสนว่าเอ้าฝันผู้ใดเนาะฝันผู้ใดสินะบางคนก็สับสนแค่คนเดียวต่อคลิปหนึ่ง มันก็ มันก็ลำบากแล้วครับเลขยังหลายล่ะแต่ถ้าเอาสองสามคนมารวมกันต่อหนึ่งคลิปครับ เลขนี่คือสิบ้านไทยเลยหลายครั้งเลยล่ะ บางเทื่อก็เป็นตานั่งสมาธิเนาะพอเฮาเฮาเว้าจบแล้วเฮาเว้าจบแล้วเฮาก็นั่งสมาธิยาวๆไปเลยทุกคนก็ ปล่อยไปเลยนะครับปล่อยไปเลย เนาะบางเทื่อก็คิดบ่ออก นึกไม่ออกเหมือนกันว่าจะพูดอะไรครับแค่นี้จะฮ้องเพลงให้ฟังบ่ เพื่อได้มาลัยออนไลน์ เออ บ่ต้องได้หลายหรอกครับเอาจักสิบ ยี่สิบบาทนะครับนะต่อเพลงนึง บ่ได้ <coughs> บ่ได้ค่าจ้างเด้ บ่ได้บ่แม่นว่าได้มาลัยออนไลน์แบบ ค่าแบบฮ้องเพลงม่วนเด้ จ้างให้หยุด <laughs> ถ้าหากว่าเป็นความฝันยาวๆเนี่ยผมจะเขียนนู่นนี่นั่นไม่หลายครับแล้วก็มา มาบอก แต่อันนี้คือความฝันของเราครับเราฝันสั้นผมแทบจะบ่ได้เขียนหยังเลยเด้ แต่จะบ่ได้เขียนหยังเลยคือมิดจัด เงียบจัด เนาะ บางเทื่อ คนฝันกับบ่ฮู้สิเว้าหยังต่อ คนฟัง ก็สิบ่ฮู้สิฟังหยังต่อ เอาตัวเลขก็พอละครับ งวดเมื่อกี้ เพิ่นฝันเกี่ยวกับคนตายน่ะคืออายุสี่สิบเอ็ด เพิ่นก็เลยซื้อแค่สี่หนึ่ง แต่ถ้าปกติถ้าฝันเห็นคนตายเนาะมันก็ต้องเป็นศูนย์สี่หนึ่งเห็นบ่แกบอกว่าเสียดายเด้เสียดายศูนย์สี่หนึ่ง ก็บ่เป็นหยังครับอย่างน้อยก็สี่หนึ่งพอได้ พอพอได้ใส่ งวดนี้แล้วก็ฝันเห็นคนตายอายุเจ็ดสิบ เจ็ดสิบเอ็ดปี ลองมึงครับอาจจะเป็นศูนย์เจ็ดหนึ่ง หรือศูนย์เจ็ดศูนย์ ก็ได้เนาะ บนแน่ได้ศูนย์เจ็ดศูนย์เนี่ยขนาด สามหกหก สามสามหกมันยังออกหนึ่งหนึ่งหกก็ยังออก หรืออาจจะมาศูนย์ศูนย์เจ็ดก็ได้ พี่แขครับพี่แข เบิ่งอยู่บ่ครับเบิ่งอยู่บ่ ที่จบบ่เด้อครับ <laughs> เออ บางเทื่อก็ บอกหลายเนาะทุกคนอาจจะเบื่อผมบอกหลายผมก็เป็นตาแบบว่าบอกจบแล้วกับผมก็นั่งเฮ็ดไปซั่นเฮ็ดนี่สินะครับเนาะเพื่อแบบ บ่ต้องบอกหยังหลายสินะบางคนอาจจะเบื่อปกติก็เบื่ออยู่แล้วเฮานิ่งไว้ดีกว่าครับให้มันจบเนาะ โอเคครับขอบคุณหลายครับที่ว่าจักฟังหยังบ่ฮู้ก็บ่ฮู้แต่ว่าเลขขอให้เลขมันเข้าก็พอ ขอบคุณพี่แขครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนครับที่ว่านั่งรับชมรับฟังเนาะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายสวัสดีครับ